โอเค เอ่อ อันนี้เป็นวิดีโอที่ สี่ นะครับ ก็ถ้าใครเริ่มท้อและติดโปรแกรมมาตั้งเยอะแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้หรือว่ายังรู้สึกท้อใจและ step สี่เนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้นนะครับ ก็คือ GitHub เนี่ยมี Codespace ให้เราใช้นะครับ ให้เริ่มจากการที่เราสร้าง repo ก่อนนะครับ เราก็เราก็สร้างชื่อว่า workshop ง่วงแล้วไม่รู้พิมพ์ถูกไหมนะครับ workshop code space ตั้งชื่อไปเลย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง อะไรเงี้ยตั้งไปก่อนนะครับ แล้วก็กด create repository เลยนะครับ อันเนี้ยทำเป็น public ก่อนก็ได้ หรือว่าจะเป็น private เลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น public ก็ระวังมันจะใส่ password จะใส่ token จะใส่ key ลงลงไปในนี้นะครับ แล้วก็กด create repository เลย เสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้กดสร้าง readme แบบนี้ก่อน ให้มันแบบมีไฟล์สักไฟล์หนึ่งก่อนนะครับ commit แรก หากว่าจริงๆแล้วเราอาจจะกดตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าใครกดตรงนี้เลยก็เดี๋ยวมาบอกกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกัน แต่ว่าผมแนะนำว่าขอมาทางนี้ก่อน แล้วก็กด commit เลย เสร็จปุ๊บมันก็จะมี markdown นะ markdown ขึ้นมาว่าเป็น code space ตามชื่อ repository ของเรานะครับ แล้วมาที่เมนูตรงนี้ code กด create code space on main นะครับ มันก็จะเปิดเบราว์เซอร์มาหนึ่งอัน นี่ มีชื่อด้วย ซึ่งชื่อมันก็จะตรงกับชื่อตรงนี้ friendly spark นะครับ มีตรงนี้ แล้วก็จะมี terminal มาตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะพอมี terminal มาข้างล่างตรงนี้ เปิดมาก็สวยๆละ เราก็ดูก่อนว่าเขามีอะไรให้เราใช้บ้าง อันนี้ของผมมี nvm ด้วยนะ อันนี้มันขอใช้ฟอนต์ ผมก็ให้ แต่ว่า nvm ไม่แน่ใจว่าของทุกคนจะมีไหมนะครับ จะมี nvm ไหม แต่ Node อะน่าจะมีละ มีทุกคนแน่ Node ลบ v จะมี nvm ไหม ใน Codespace อะถ้ามันเด้งมาตรงนี้กลับไปที่ Terminal นะครับ กด New Terminal ของผมมันมี dot file ด้วย มันก็เปิดมาก็จะไปลง dot file ซึ่งวันนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับ เราลงแค่นี้ก่อน node ลบ v อย่างนี้ได้ไหมเวอร์ชันยี่สิบสอง นี่ มี node เรียบร้อย มี npm ไหมนะครับ npm ลบ v มี node แล้วก็ต้องมี npm แหละ เวอร์ชันเก้าจุดแปด นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลง Claude Code ซี แอล ไอ กัน เรา search แล้ว Claude Code ซี แอล ไอ นะครับ ก็จะเจอเว็บ claude dot com นี่เขาจะบอกว่าลง Claude ด้วยคำสั่งนี้นะจ๊ะ ก็กดลงแบบนี้ ผมเอามาวางในนี้ ซึ่ง
อืม
เราลืม
มี
nvm มีใช่ปะ
อืม
โอเค อันนี้ user ใหม่ก็มี nvm ด้วยนะครับ แต่เรา bypass คำสั่งนี้ไปที่เราต้องการ github issue create hello นะลบลบ b ลบ t เป็น title ใช่ไหมลบ t เล็กเป็น title อันนี้คือว่างจัด ลบ body เหรอ hello ทรมานไหม อันนี้ทรมานไหม create issue หนึ่งอ่า มันจะมาสร้างตรงนี้ hello world ตรงนี้ ซึ่งเราจะเอาคำสั่งพวกนี้แหละไว้ให้ใช้ เอ ไอ ใช้ อุ้ย extension โหลดมาด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บ มา ลงยังนะ เหมือนเราจะลงแล้วนะ Claude อ๋อ ลงหรือยังนะครับ ไม่เป็นไร เราลงใหม่ได้นะ อุ้ย เข้ามาเป็นสี่ละ Claude ลบ v ทีเนี้ยมีทริคนะ มีทิป เราพิมพ์ cl กดแท็บได้นะครับ สองที มันก็จะ list เฉพาะ cl มา เอ้ย A เหลือน้อยลง U เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ เป็น Claude กด enter อ่า มันก็จะขึ้นมา อันนี้น่ารักเลย capture ก่อน อ่า ตัวมันสูงขึ้นนะ นะเต้ตัวมันสูงขึ้นปะมันมีเมฆละ
อืม
อันเนี้ย ก็ถ้าเป็น Claude Max มันก็จะให้เปิด แล้วก็ Authent ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาโทเค็น c dot a i ให้ใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาสิ มาสิ นี่ copy ตรงนี้นะครับ ไปวางตรงนี้ แล้วก็ enter แล้วมันก็จะบอกว่า login แล้ว แต่ว่าถ้าคนไม่ได้มี subscribe <coughs> ไม่มี subscription หรือว่า subscribe service ที่เป็น Claude Max ไว้นะครับ หรือว่ามี Claude ที่แบบจ่ายตังอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะลองใน session ถัดไปกันนะครับ ว่าจะเอามันมาใช้ได้ยังไงนะครับนี่ก็จะเท่ากับว่าตอนนี้เรามี Claude Code แล้วนะครับ เรามี Claude Code แล้วแบบนี้ ซึ่งลงผ่าน npm มานะครับ แล้วการลงผ่าน npm มาเนี่ยมันก็ลงเป็น runtime ที่เป็น node นะครับ แล้ว node ตัวนี้อาจจะลง nvm มา ลงมาจาก nvm นะครับ อ่า ซึ่งอันนี้เราก็มี gh command เรียบร้อยแล้ว gh auth status ดูนะ อ่า แต่ว่าอันนี้เขาเป็นแบบ git token นะครับ ดูซิว่า GitHub auth login ถ้าเราจะ login แบบอื่น อันนี้ไม่ให้ login แบบอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใน Codespace เนี่ย GitHub Codespaces เนี่ย มันให้เราใช้อันนี้ยังไงได้บ้าง แต่เมื่อกี้เราลองสร้าง issue แล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเค แล้วก็จะมีว่าอันนี้เราใช้ในเว็บ ถ้าเราอยากได้อารมณ์ native เราเลื่อนเมาส์มาทางนี้นะครับ ปุ่มสามขีดตรงนี้ แฮมเบอร์เกอร์ไหม แล้วก็ Open in V S Code Desktop นะผมก็เปิด V S Code ให้เลย มันก็จะได้อารมณ์แบบ V S Code แล้วมันก็จะเชื่อมไปใน เอ่อ นี่นะครับ มันจะเชื่อมไปในไหม Codespace ซึ่งอันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปที่เราตั้งชื่อไว้ แล้วมันก็จะวงเล็บชื่อไว้ ตรงเมื่อกี้นะครับ ไอ้ที่เป็นเนี่ย Friendly Spark กด Command J มาเพื่อดู Terminal ตรงนี้ แล้วก็มันก็จะ attach ไปตรงนี้ ซึ่งเราลง Claude ไปแล้ว มันก็ต้องมี Claude แหละใช่ไหม เพราะว่ามันมันมาอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็จะจบ session ของการลง Claude Code ใน GitHub Workspace เราลองแก้ไฟล์ดูใหม่ ดูหน่อยนะ แล้วอันนี้ทำไงอ่ะ คืออันนี้ อันนี้พอไม่มี ยู ไอ อ่ะ ก็จะลำบากเลยนะครับ ก็ ก็ต้องสั่งนะ มันจะมีไฟล์ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ เอ ไอ ทำทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า เอ ไอ มันมาช่วยอะไรพวกนี้ได้ เดี๋ยวเราเข้าใจคอนเซปต์อย่างเดียวก่อนเนาะ ส่วนลึกๆ ไอ้ตรงเนี้ยมันทำยังไง แต่มันลองใช้ถ้าเป็น dev ปกติจะทำยังไงอันเนี้ย เดี๋ยวเรามาว่ากัน เราอาจจะลง extension หรือเราอาจจะใช้ command commit push เลย หรือยังไงก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ